ก็ต่อเนื่องกันยาวๆเลยนะครับ นี่ได้ตัวละครเคย่ามาแล้วนะครับ 4 ดาว เฮ้ย นายหล่อเท่ขนาดนี้ไม่ 5 ดาววะ ก็จัดไปแล้วนะตัวละครใหม่มา นี่เดี๋ยวขอใส่ artifact ก่อนนะครับ ก็เป็นถ้วยนะ ผมก็ไม่รู้มันคือถ้วยอะไร เพิ่มผลการรักษาตัวละคร 20% ก็จัดไปเลยนะครับ โอเค ชิ้นต่อไปก็เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ Silver Lotus ก็ดอกบัวเนาะ ก็เพิ่มการรักษาเพิ่มขึ้นอีก 20% นี่มาที่แอมเบอร์หน่อย แอมเบอร์นี่ผมก็ไม่ค่อยใส่ใจอะไรมากนะ แต่จริงๆมันก็เป็นตัวที่มีประโยชน์นะ โอเค ใส่ถ้วยนี้ ใส่ขนนก 2 ดาวนี้เพิ่มพลัง1,000 หน่วย ก็น่าจะถึกขึ้นนะ ก็น้องเขาจะได้ถึกขึ้น นี่เคย่า ไปไปมาๆไอตัวขี้เก๊กผมนี่กลายเป็นตัวโปรดผมแล้วนะ เพราะผมชอบน้ำแข็งมากไงใส่อะไรที่แบบเท่ๆไปเลย ไหนขออ่านข้อมูลเฉพาะหน่อย มันสมองของกองอัศวินแห่งฟาเวนอสที่ไม่ค่อยปรากฏตัวให้ได้เห็น นานๆจะปรากฏตัวให้เห็น แต่เราเห็นตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะ ถือว่าโชคดี <laughs> อันนี้ก็เป็นข้อมูลตัวละครของเคย่านะครับ อ๋อ นามสกุลอัลเบอร์ลิช เคย่าอัลเบอร์ลิช ลูกชายบุญธรรมของผู้ประกอบการ วายเหรอ มันแยกบรรทัดไว้นะ วายแล็กไวเดอร์ เขาไม่ได้เรียกดีลัก ลาวาเดอร์ว่าเป็นพี่น้องร่วมสาบานมานานแล้ว ปัจจุบันเขาเป็นหัวหน้ากองทหารม้าแห่งอัศวินฟาเวนอส อ๋อ อันที่อัมเบอร์อยู่นะหน่วยนี้ เขาเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือและพึ่งพาได้ และเป็นบุคคลที่ได้รับความไว้วางใจจากจีน ในกรณีที่มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นภายในเมืองมอนสเตดนั้น เคย่าจะเป็นคนจัดการสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด อ๋อ เหมือนเขาจะเป็นพี่น้องกับดีลุกมั้ง แต่ว่าเขาเหมือนไม่อยากเป็นพี่น้องร่วมสาบานใช่ อารมณ์ประมาณนี้ ก็เป็นคนที่จีนไว้ หัวหน้าจีนไว้ใจนะ แล้วก็เวลาเกิดเหตุไม่คาดฝันเหมือนเรานะครับ เหมือนตอนนั้นนะครับ ที่เราไปยิงตกมังกร เคย่าก็โผล่ขึ้นมานะ ที่มาปรบมือแล้วมาบอกว่าเหมือนเพ่งเล็งเราอารมณ์ประมาณนี้ เข้าใจละ ต่อไปก็เป็นข้อมูล status ของเขานะ พลังชีวิต พลังโจมตี พลังป้องกัน ก็ถือว่ากลางๆนะสำหรับเคย่า โอเคใส่ปีกต่อเลย มี skin ปีก เหมือนเขาจะเพิ่มมานะ ตะกี้เนี่ยมันขึ้นเป็นรูปตกใจสีแดงๆ แต่หาไม่เจอ อ๋อเจอแล้วอยู่ข้างล่าง เออตาถั่วนะเรา เป็นปีกลายโน้ตดนตรีนะ ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลย คล้ายๆปีกนกฮูกนะ ดูๆแล้ว มา up level เลยครับ อันนี้นี่ลูกรักต้องอัพเยอะๆหน่อย <laughs> ลูกรัก เวล 15 ไปเลย คนอื่นเวลตามมันไป โอเคก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ไปทำ quest ต่อ เอาได้ดาบใหม่มาด้วย Traveler Handy Sword ดาบนี้ไม่เก็บลูกแก้วอนูธาตุจะฟื้นฟู HP มีที่จุดไฟ อ๋อ ผมว่าดาบนี้น่าจะเหมาะกับตัวละครที่ไม่ใช่ธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งนะ เพราะมันใช้เกี่ยวกับไฟ ผมว่าเอาใส่เป็นตัวละครสมชายเราก็ได้นะ เพราะมันเป็นธาตุลม น่าจะคู่กันกับไฟได้ เดี๋ยว Silver Sword เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนให้ไอ้ตัวนี้แทน ให้เคย่าแทนนะ เคย่ามาทีหลังแต่เลเวล 15 แล้วเพราะผมอัพมันนำ <laughs> ลูกรัก Let's go ไปกันต่อเลย พบกับลิซ่าที่หน้าประตูวิหาร ดูซิไกลหรือเปล่า เอ้า เฮ้ย ทำไมอยู่ไกลตรงนั้นน่ะ เฮ้ย นี่มัน โอ้โห นอกเขต map ที่เรารู้จักเลยนี่ หรือว่าเราต้องไปเปิด map ก่อนดี โอ้โห มีหลายจุดเลยที่ยังไม่ได้เปิด เอาไงดีวะ หลังจากที่ผมคิดไปคิดมานะ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำตาม quest ลิซ่าก่อนนะ ความคิดผมน่ะ อารมณ์น่าจะแบบ น่าจะหมดแล้วแหละ น่าจะเป็นลิซ่าคนสุดท้ายนะ ถ้าเกิดไม่ติดจีน โอเค โอ้โห บรรยากาศตอนบ่ายพระอาทิตย์กำลังตกดินเนาะ เป็นบรรยากาศที่ผมชอบมากเลยนะ โอเค ขอเล่าเรื่องส่วนตัวหน่อย อารมณ์แบบ ยังไง เหมือนเราเลิกเรียนมาประมาณ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นอย่างเงี้ย มานั่งชิวๆกับเพื่อนเนาะ สีท้องฟ้าสีส้มๆแบบนี้ แล้วก็ซื้อโออิชิ รสน้ำผึ้งมะนาวมานั่งจิบกิน โอ้มันจะฟินเล่ไปขนาดไหนเนี่ย จะว่าไปผมก็คิดถึงนะ ช่วงวัยเรียนช่วงนั้น ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะ ดวงอาทิตย์กำลังตกดิน อาจจะมีรู้สึกเหงาๆบ้างหน่อย แต่มันก็สวยงามดี มาถึงเขตวินไลซ์แล้ว ก็อ๋อ ตามเนื้อเรื่องของอัมเบอร์นะครับ หน่วยของอัมเบอร์น่าจะอยู่ใต้ต้นนี้มั้ง ถ้าเกิดให้ผมเดาเอานะ เพราะต้นโอ๊กต้นใหญ่ใช่ไหม ความคิดผมน่าจะประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ลองเดาเอา เพราะเห็นชื่อเขตมันอยู่เขตนี้เหมือนตามเนื้อเรื่อง เหมือนท้องฟ้าโอเคมืดแล้ว อันนี้ผมตัดมาเลยนะ เพราะว่าผมปีนเขามาเยอะแล้ว เขตสีแดงๆนี่น่าจะหมายถึงว่าไปไม่ได้นะ ผมว่า เพราะมันอยู่ติดกับเขตนี้เลยดูดิ มีมอนเวลอะไรบ้างก็ไม่รู้ ผมก็ไม่อยากไปปะทะนะ โอเคเจอตัวแล้วลิซ่า แบบนี้ต้องขอลายเซ็นแล้ว แล้วก็ไปเต้นด้วยกันมา เอ้ย แป๊บหนึ่งนะ ผมเป็นคนตาดี เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน เก็บมิ้นท์ก่อน เผื่อเอาไปทำต้มมันนั้นกิน นี่เก็บก่อน เก็บก่อน แป๊บหนึ่งนะลิซ่า เราขอเก็บผลไม้สมุนไพรนี้ก่อน โอเคพร้อมแล้ว
あら、かわいい子ちゃ
ว้าวเจ้าตัวเล็ก นี่โชตะค่อนเหรอเจ๊
ん。危ないのに手伝ってくれるなんて
เรื่องอันตรายขนาดนี้เธอยังมาช่วยน่าประทับใจจริงๆ
感激だわ。
แน่นอนอยู่แล้ว
何かわからないことがあったら
ตอนนี้มีอะไรที่ยังไม่เข้าใจอยู่บ้างไหมถามพี่สาวได้เลยนะเจ๊
お姉さんに聞いてちょうだい。
ทำไมผู้ดูแลห้องสมุดถึงมาที่นี่ล่ะ เฮ้ย ถามหน่อยสิ
あら、いい質問ね。
เป็นคำถามที่ไม่เลว
それはもちろん、ジンが私を信頼してるからよ。
คำตอบแล้วก็เพราะจีนเชื่อมั่นในตัวฉันไงล่ะ สรุปจีนนี่เชื่อมั่นในทุกๆคนเลยใช่ไหม
だから
เพราะงั้นพวกเธอก็สามารถเชื่อใจฉันได้เหมือนกันนะ
あなたたちも私をもっと信じていいわよ。
พูดแบบนี้จะเชื่อใจได้ยังไงแล้ว ยังไงก็ช่างไปต่อเถอะ อันนี้จะเป็นวิหารอะไรเอ่ย วิหารที่3แล้วนะครับ เดี๋ยวคุยกับลิซ่าก่อน
外でも
เพียงแค่อยู่นอกประตูนั่นเธอก็รู้สึกได้ถึงความอึดอัดที่เกิดจากความปั่นป่วนของพลังงานธาตุ
元素の乱れによるざわめきを感じるわ。
อ๋อคนนี้ท่าทางจะไม่คึกคักเหมือนไอ้เคย่านะ
早くこの神殿を取り戻して気分をすっきりさせないとね。
รีบทำให้วิหารนี้กลับไปเป็นปกติเถอะร่างกายจะได้ผ่อนคลายบ้าง นี่คิดดีไม่ได้เลยร่างกายผ่อนคลาย <laughs> เปิดประตู dungeon ลึกเข้าไปใน Temple of the Lion อ๋อ วิหารแห่งสิงโต ปฏิกิริยาทางธาตุเมื่อธาตุไฟฟ้าพบกับความหนาวเย็นจะเกิดการนำไฟฟ้าปฏิกิริยาธาตุนี้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง อ่านไม่ทันเมื่อกี้ ช่างเถอะ โอ้ มีแสงเหนือด้วยนะครับ วิหารนี้สวยน่าดู แสงเหนือที่เขาบอกเจอเฉพาะขั้วโลกใต้นะ ฉันก็เอาจริงหน่อยดีกว่าเอาแล้ว
私も少し本気を出そうかしら。
เจเอาจริงแล้ว ผมนี่เขินเลย เป็นนักเวท
やっぱり
ว่าแล้วเชียวมีพลังงานธาตุที่รุนแรงโผล่มาจากส่วนลึกของวิหารนี้
この神殿の奥から非常に強い元素反応を感じるわ。パイモンちゃん、
จากนั้นก็อย่ารีรอเลยนะครับ
そこには行ける？
ไหนขอดูหน่อยสิ
行っても何もできないぞ。
ไพมอนคิดว่าคงไปไม่ไหวหรอกนะ ไหวสิ
この風を使って
ลองไปตามกระแสลมนี้ก็แล้วกัน
上に行きましょう。
ลิซ่าบอก ไหนลองตีกล่องหน่อยดิ <laughs> ตีผิดด้านตัวนึง
はあ。
อู้ กล่องหลายกล่องตีทีเดียว ไอ้ตัวนี้นี่ผมขอเรียกลิซ่าตัวเปิดกล่องกันแล้วกันนะ <laughs> โอเคกลางปีกไปแล้ว เปิดใช้ประตูการคืนชีพแล้ว เปิดประตู Open the door เจออะไรหรือเปล่า ไอ้นี่ไงกล่อง มานี่เลย
しびれなさい。
เอ้า เว้ยอันนี้ว่าตีไกลได้ เห็นในแฮร์รี่พอตเตอร์ตีอย่างยาวยาวเป็นกิโลเลย <laughs> โอเค เปิดหีบซิได้อะไรเอ่ย ได้น่องไก่กับเพชรม่วงนะ โอเค
お姉さんに任せて。
ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง จัดไปเลยเจ๊เยลลี่ไฟ ตี
ちょっとビリビリさせないとね。は
เฮ้ยไหนลองใช้ skill หน่อยดิ อ๋อ ต้านทานมันจะลดลง
あ。
แล้วก็ตี อ๋อ มันจะ damage แรงขึ้น ใช้ skill ก่อนค่อยตีปกติว่างั้น โอเค ค่อยๆเรียนรู้ไปนะ ผมว่าตัวนี้น่าจะเล่นยากนะ ความรู้สึก มีหีบด้วย ข้างในมีหีบ ตรงนั้นก็มี แต่รอบห้องข้างนอกไม่มี โอเค ไม่มีแท่นอะไรด้วย
なるほど。
มันคือ Electro Monument ไม่ผิดแน่
雷元素の石碑ね。
จัดไปดิ
雷の力で起
ฉันจะลองเปิดใช้งานมันดูนิดหน่อยนะจ๊ะ skill ธาตุ แต่เราปล่อยเลยหรือชาร์จกดค้างก็จะแรง เมื่อ skill ชาร์จเต็มแล้วเราปล่อยปุ่มนั้น มันก็จะโคตรแรงอ๋อเข้าใจแล้ว
動させてみるわ。足元に注意してね。
ชอบสีม่วงด้วยประเด็น กำจัด Pyro Slime ทั้งหมดภายในเวลา 20 วิ
しびれなさい。
จัดไปโอ้เรื่องกล้วยๆ หรือเปล่า เฮ้ยเหลือ10วิแล้วโอ้โหอะไรแป๊บเดียวเอง
しびれなさい。
ขอเวลาแป๊บนึง จะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้ว อีกตัวเดียว
しびれなさい。
โนภารกิจล้มเหลวการท้าทายล้มเหลว ก่อนจะทำภารกิจเดี๋ยวขอไปเปิดหีบก่อนดีกว่าผมว่า เปิดหีบก่อนเลยได้อะไรสักอย่างคัมภีร์ Wanderer Advice โอเคมาต่อดิขอแก้มืออีกสักรอบนึงจัดมา เรายังไม่ยอมหรอกเพราะหีบนี้ยังเปิดไม่ได้ ใช้ skill ก่อนแล้วค่อยกดตีนะใส่
ちょっとビリビリさせないとね。
skill ก่อนโอเคแล้วค่อยกดตีอึบ
逃がさないわよ。
ใส่ skill ก่อนแล้วกดตี ตัวนั้นก็ยังไม่ตายแป๊บนึงแป๊บนึงตัวนี้อีกโอ้โห5วิจะทันไหมวะ ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว
しびれなさい。
โอเคทันพอดีแบบบุดหวิดการท้าทายเสร็จสิ้น โอ้ตัวนี้ผมยังเล่นแบบไม่คล่องมือเลยนะหรือไม่เหมาะกับผมก็ไม่รู้นะ ถือว่าเล่นยากพอสมควรเลย เฮ้ย ด่านนี้ขอใช้ตัวนี่ก่อนก็แล้วกันตัวถนัด แช่ตัวนี้ก่อนเลยตีตัวใกล้ก่อนตัวธนูกีกี้ เวลาเข้าประชิดมันทำอะไรเราไม่ได้เอาตัวนี้ก่อนเรียบร้อย ไหนลองใช้ตัวไฟหน่อยดิ <laughs> ลองแหกตำราลองนอกกรอบดู โอ้ลบแค่26เอง ไม่เอาดีกว่า ตัวนี้หน่อยดิ ชาร์จไฟฟ้าไฟดูดแน่เลยผมว่านี่ธาตุน้ำกับธาตุไฟฟ้าจริงๆด้วย
ちょっとビリビリさせない。
ใส่ skill ก่อน
おとなしくしやがれ。
นี่น้ำแข็งต่อเลย
お前。
พอดีติดใจตัวน้ำแข็งนะครับพอดีหลงรักเคย่าแล้วตอนนี้
水に濡れた敵に対してお姉さんはすごいのよ。
ประตูเปิดแล้วเดี๋ยวขอตีกล่องก่อนนะครับนี่เลยหน้าที่แกนักเวทตีกล่องไงหรือกล่องหนึ่ง จัดไปดิอู้ เอานี่ไม่ใช่กล่องนี่คือระเบิด ไอ้เฮียกูไม่รู้โอ้โหผมไม่รู้ เห็นมันวางอยู่กระจุกเดียวกันไอ้เราก็นึกว่าอะไรโอ้โหโดนโชว์โง่ไปหนึ่งดอกแล้ว <laughs> เปิดหีบ ไปกันต่อเลยครับจังหวะนี้โอ้ทีหลังนี่ต้องดูดีๆแล้วอันไหนออกสีแดงๆนี่อย่าไปตี ตะกี้นี่โชว์โง่เลยกินแอปเปิลเพิ่มเลือดกัน โอ้โหแอปเปิลก็เพิ่มเลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปต่อเลยครับ
空域よ。ここから上に上がりましょう。
เคบินลงมาแล้วเฮ้ยนั่นมันกองกล่องนี่เอ้ยจะเอาตัวนี้ดีไหมไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนี่สมชายตีเลยลูกพ่อ กดตีระวังหีบด้วยระวังถังระเบิดด้วยนะ <laughs> โอเคตรงนี้ไม่มีถังสีแดงไว้ใจได้ เปิดหีบหน่อยได้อะไรได้น่องไก่ได้ขนนกได้เพชรม่วงนะ ไปต่อยาวๆเลยครับ โอ้โหนกดาวแดงเหรอเห็นสีฟ้า บินข้ามหัวก่อนโอเค จากนั้นก็หยิบ ไฟดูด ไฟดูดสิลูก เฮ้ยตัวนี้มา โอ้สลามนี่โหดกว่าฮินิเชอร์อีกผมว่า
これこの瞬間、
แช่แม่งเลย
お前は永遠を手にする。
นี่เอาตัวลูกรักเปิดอันติยัดใส่แล้วตีตีตี เละเลย เป็นไงโห
おとなしくしやがれ。
โอ้ผมว่าตัวน้ำแข็งนี่เล่นง่ายสุดแล้วในความคิดผมนะ น่าจะเป็นตัวที่ชอบที่สุดแล้ว จัดไปเลยเคย่าลูกรัก โอเคเอาตัวนี้เข้าโบสถ์บ้างเดี๋ยวไม่ได้โบสถ์วิหารมังวิหาร
逃がさないわよ。そんな乱暴はやめて。
สิงโตเขาเดี๋ยวเขาน้อยใจ คอมโบด้วยกันน่าจะได้นะเคย่ากับลิซ่า จะได้เกิดลิซ่าโรเซ่จีซูนี่โอ้โหน่าจะแบบ combo 4 combo เป็นเพลงเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นแบ็คพิงนะ <laughs> ลิขสิทธิ์เข้าปะนี่
感電した敵の間には連鎖ダメージが発生するわ。
โซ่ไฟฟ้าสามารถช็อตระหว่างศัตรูที่ติดสถานะไฟฟ้าได้ อ๋อมันแชร์กันได้
摩擦で生じた雷の火花が
ตอนนี้ใครประจุไฟฟ้ามันจี๊ดน้อยกว่ารักแรกพบ
落ちるよう。
เล่นมุกนี้อีกแล้ว
ん？
เธอถามฉันว่าเจ้าอัญมณีนี่คืออะไรน่ะเหรอ Infinity Stone ปะ
私の首にある宝石が何かって？
Infinity Stone
嘘、本気で聞いてるの？
เราก็เล่นหรือเปล่านี่ก็วิชั่นยังไงล่ะเอาเหรอนึกว่าอยู่กับแวนด้าโอ้ไม่บอกนี่ไม่รู้นะเนี่ยนึกว่าพะแนงหมู
これは神の目よ。選ばれた人間が元素の力を引き出すための装置ね。
จัดไป นี่ชอบแบบนี้ยังไอ้แท่นลอยเนี่ยในแง่ของศาสตร์เวทมนต์คงเรียกมันว่าคาถามนต์สายฟ้าก็ได้ละมั้งเฮ้ยจะตาย
神秘学の視点から言えば、外付けの魔力機関とも。神の目も知らないなんて、
ไม่กูยังไม่ตกตายบินขึ้น
あなた一体どこから？
เดี๋ยวสิได้เธอไม่เคยเห็นวิชั่นมาก่อน อะไรต่อนะกูลืมแล้ว
突然変異で知力が高くなったヒルチャールかしら？
เธอมาจากเผ่าฮิลิเชอร์ที่มีสติปัญญาอย่างนั้นเหรอถามใครอะ
ヒルチャールは吟遊詩人にもなれないほど
คงไม่ใช่หรอกพวกฮิลิเชอร์ไม่มีทางสติปัญญาได้ฉลาดขนาดนี้ใช่แต่อาจจะฉลาดกว่านายกประเทศผมก็ได้
知能の低い怪物だもの。逆にあなたは魔導士にもなれるほど素質を持ったいい子よ。
และเธอก็ดูเหมือนจะเป็นได้ถึงระดับผู้ใช้เวทมนต์เบื้องต้นด้วย วิงการเดียนเรดิโอซ่าสักดอกหนึ่งสิ
これを壊せば
เหมือนลานบอสอีกแล้วแต่ไม่เติมเลือด
かえって休めるわよね。
ทำลายมันทิ้ง
休めると思ったら
แค่คิดว่าจะได้พักผ่อนก็เริ่มมีแรงใจแล้วเอาขี้
がぜんやる気が湧いてきたわ。
それは
เกียจเหมือนผมเลยนะเนี่ย
風の塊みたいなもんだ。
เปิดหีบ
風立ちの地にある。
cutscene มา
東風の竜、トワリン、
มังกรแห่งตะวันออกราชสีห์แห่งทิศใต้หมาป่าแห่งทิศเหนือวิหกแห่งตะวันตกอ๋อเข้าใจละ
南風の獅子、ダンディライオン、北風の狼、ボレアス、
คือมันมีสี่วิหารนี่เองแต่ว่ามังกรเหมือนไอตัวนั้นนะที่เรายิงไป
西風の鷹、セピロス。それらはモンドの四方の風の守護者で、
พวกมันคือลมทั้งสี่แห่งมอนสเตดและเป็นลูกหลานของเทพแห่งลมบาบาทอสด้วยโอเคจำชื่อนี้ไว้นะผมว่าน่าจะมีบท
風神バルバトスの眷属でもあるわ。トワリン、それが
เดวาลินคือชื่อที่แท้จริงของสตอมเทอร์เลอร์เอาจริงเหรอ
風魔竜の名前よ。人々に風魔竜と呼ばれる前、
ก่อนที่ผู้คนจะเรียกสตอมเทอร์เลอร์มันเคยเป็นมังกรแห่งตะวันออก 1 ใน
かの者は四風守護の中の
4 วายุ
トワリンだった。
นั่นไงว่าแล้วเชียว
四方の風の中で、
ตอนนี้เธอคงรู้แล้วว่าทำไมเดวาลินถึงใช้พลังได้เพียง3
トワリンがそのうち
ใน 4 ของพลังแห่งสายลม
3 つの力しか使えない原因がこれよ。
get ละเข้าใจแล้วครับ
彼は初めに
ตั้งแต่เริ่มมันก็กลืนกินตัวเองแล้ว
自身の力を燃やし尽くしてしまったからね。
ทำไมมันทำอย่างนั้นล่ะ
多分、
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเพราะความเกลียดชังนะ
憎しみだと思うわ。
憎しみ？
ความเกลียดชัง
モンドに対する憎しみよ。
มันคืออีหยังมันเป็นความเกลียดชังที่มีต่อมอนสเตอร์ใช้ความเกลียดชังเป็นพลังที่แข็งแกร่งกว่าพลังของลมและเปลี่ยนเป็นสตอมเทอร์เลอร์
その憎しみを風よりも強い力にし、そして彼は魔竜になった。
でも
แต่ว่าหนึ่งในสี่วายุทำไมถึงได้จุดๆๆทำไมต้องเกลียดสิ่งที่มันควรจะปกป้อง
四風守護だったのに、なんで守るべき都市を憎むようになったんだ？
นั่นน่ะสิเปิดประเด็นอีกแล้ว อันนี้ก็จุดๆๆในฐานะชาวเมืองมอนสเตดเรื่องนี้ก็พูดยากอยู่นะ
モンドの人間としてはとても言いにくいわね。これを読むといいわ。
เอานี่ไปดูสินี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ 100 ปีก่อนโอเคเขาขี้ข้านพูดนะให้เราไปอ่านเองซะ
100年以上も前の出来事よ。
ไหนเขาอ่านหน่อยสิ
ほらほら、行くぞ。
บันทึกในอะไรเนี่ย สายลมในป่าเขา ตอนที่หนึ่งเมื่อเวลากว่า100 ปีก่อนนั้นพวกนักวิชาการได้รวบรวมบันทึกบทกวีของเหล่านักกวีพเนจรไร้นามมามากมายในมอนสเตดเอาไว้และตั้งชื่อไว้ว่าสายลมในป่าเขา อ๋อตอนที่สองหนังสือแห่งมังกรจากบทประพันธ์ของมัสเรื่องงานวิจัยเกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีของอาณาจักรแห่งลมหรือที่รู้จักกันในชื่อบันทึกประเพณีและวัฒนธรรม หมาป่าแห่งกองอัศวินโบเลสราชสีห์แห่งกองอัศวินแดนดิไลออนหรือว่าไลออนแฟงวิหกแห่งกองอัศวินฟาเวนอสอ๋อที่แอมเบอร์กับ เคย่าอยู่นะรวมไปถึงดวาลินมังกรลมล้วนถูกมองว่าเป็นสีวายุผู้คอยปกปักรักษามอนสเตดตลอดมาในตอนที่อัศวินไลออนแฟงปลดแอกมอนสเตดกองอัศวินแห่งฟาเวนอสก็ถูกก่อตั้งขึ้นมาจนถึงตอนที่อัศวินแห่งโบเลสได้เข้าร่วมกับพวกเขาแล้ววัฒนธรรมและการสักการะสีวายุก็ได้กำเนิดขึ้นในมอนสเตดส่วนดวาลินนั้นก็ยิ่งแก่เข้าไปอีกโอเคต่อ ช่วงเวลาประมาณ100 ปีก่อนหน้านั้นทวีปทั้งทวีปตกอยู่ในความโกลาหลและความมืดแพร่กระจายไปทั่วทั้งแผ่นดินทุกสิ่งทุกอย่างที่พบเจอต้องแปดเปื้อนในช่วงเวลานั้นเหล่าสิ่งมีชีวิตที่ป่าเถื่อนแพร่กระจายไปทั่วทั้งแผ่นดินสร้างความกดดันให้พวกมนุษย์ต้องอาศัยอยู่แต่ในเบื้องหลังกำแพงเมืองเหมือน Attack on Titan ปะเนี่ยช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่แสนลำบากในช่วงเวลานั้นเองดูลินอสูรมังกรผู้แปดเปื้อนที่ครอบครองพลังอันล้นเหลือก็เข้าจู่โจมมอนสเตดและในที่สุดผู้ศรัทธาก็ปลุกเจตนารมณ์ของเทพแห่งลมให้ตื่นขึ้นมาและเจตนารมณ์นั้นก็เรียกเดวาลินมังกรแห่งลมให้กลับมาด้วยมันเป็นเหมือนปราการด่านสุดท้ายของมอนสเตดที่เข้าต่อสู้กับดูลินด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีผลการต่อสู้นั้นชัดเจนร่างกายของดูลินยังคงอยู่บนยอดเขาหิมะทางตอนใต้ของมอนสเตดแต่เรื่องเล่าระหว่างการต่อสู้นั้นไม่มีใครทราบได้ว่าเดวาลินได้กัดเข้าที่คอหอยของอสูรมังกร และตกมาจากฟ้าด้วยกันกับร่างดูลิน ร่างของอสูรมังกรจมอยู่ในกองหิมะส่วนดวาลินก็ถูกเทพแห่งลมเรียกกลับไปและเข้าไปอยู่สู่ในการจำศีล อ๋อที่บอกมันกลับมาอีกครั้งประมาณนี้อ๋อเคยสู้กับดูลินว่างั้นไอ้ดวาลิน อ๋อแล้วเหมือนอะไรสักอย่างทำให้เขาเปลี่ยนไปนะครับก็เลยกลายเป็น Storm Terror ที่มาโจมตีหมู่บ้านเรา เรื่องนี้ก็คงต้องสืบต่อกันไปนะครับไปกับโคนันของเรานะแอมเบอร์ <laughs> ดูหน่อยซิเปิดหีบสุดท้ายได้อะไร ได้เพชรม่วงอ่ะหนังสือสีแดงนะไว้อัพตัวละครโอเคเดี๋ยวกลับ dungeon เลยดีกว่าครับออกจาก dungeon ธาตุทั้งเจ็ดในดินแดนเทวะได้แก่น้ำไฟน้ำแข็งหินลมไฟฟ้าและไม้ธาตุทั้งเจ็ดนี้ สามารถโต้ตอบและสร้างปฏิกิริยาประหลาดและมหัศจรรย์ได้ อ๋อฟ้าสีเทาก็หายไปเลยนะครับ ประชาชนก็ดีใจนะ รัฐบาลดีขึ้นอ๋อไม่เกี่ยว ได้รับตัวละครใหม่ลิซ่าแบล็คพิงค์4 ดาวเหมือนกันนะจ๊ะ
はあ、
เฮ้ยน่าจะพูดได้ว่ารวบรวมเรียบร้อยแล้วล่ะนะ
やっと全部片付いた。
เห็นไหมบอกแล้วตัวสุดท้ายจริงๆด้วย
これでモンドの元素の流れも
การไหลเวียนของธาตุในมอนสเตดแบบนี้พลังงานที่ไหลเวียนอยู่น่าจะฟื้นฟูสภาวะปกติแล้ว
地脈の循環も元通りになるだろうな。騎士団に戻ってみるか？
จะกลับไปดูสถานการณ์ที่กองอัศวินบอแน่นอนถ้ามีเรื่องน่าสนใจอะไรที่จะทำให้ฉันเป็นเพื่อนไปด้วยก็ได้นะ
もちろん他にやりたいことがあったらオイラも付き合うぞ。そうだ、
จริงสิตอนที่พวกเราอยู่ในวิหารของสี่วายุก็ได้รับ
四風守護の神殿でまた失われた風神の瞳を手に入れただろ。
อเนโมซูลัสอีกอันนึงมาใช่ไหม มันคืออีหยังวะ
今後も入手するかもしれないけど、
เราอาจจะเจอมันได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และอย่าลืมเอาไปถวายให้รูปปั้นนะอ๋อไอ้ก้อนมีปีกสีเขียวๆนั่นน่ะนะ
そいつの使い道を忘れるなよ。
อารัมภบทฉากที่หนึ่งเสร็จสิ้นแล้วคนแปลกหน้าผู้มากับสายลม
โอเคก็จบไปแล้วนะกับฉากที่1
อารัมภบทฉากที่สองเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ไม่มีน้ำตา
เดี๋ยวต่อฉากที่ 2แต่ต้องแรงผจญภัย10 ก่อนเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องไปเก็บเวลก่อนนะครับ ให้แรงผจญภัยเวล10เนาะ มันก็มีบทกวีแห่งนาฬิกาอะไร quest รองขึ้นมาเต็มๆเลย โอเค จากนั้นเราก็ต้องไปเปิด map แล้วนะ โอเค ก็มี quest รองปัญหาของเคย่าอะไรพวกนี้นะ ตอนนี้เราอยู่นอกเขตที่เรารู้จักนะ เดี๋ยวต้องไปเปิดไอ้จุดเทาๆพวกนี้ก่อนเคลียร์ให้มันเรียบร้อยก่อนนะ ค่อยไปทำอะไรก้าวหน้าไปทำอะไรใหม่ โอเค ได้อะไรด้วย ได้สมุดเวทนะ โอเค ให้เขาไปเรียนรู้เพิ่ม เผื่อจะเป็นเหมือนเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ หยอกๆนะครับ ผมส่วนตัวคิดว่านักเวทนี่เล่นยากนะ ในความคิดผม เดี๋ยวขออัพตัวละครเขาก่อน ลิซ่าเอาเยอะไหม เอาเท่าที่จะอัพได้ก็แล้วกัน ถึงเวลไหนก็เอาเท่านั้นแหละ ถึงเวลเท่าไหร่เอ่ย เวล9นะ โอเค เดี๋ยวผมขออ่าน story ของลิซ่าก็แล้วกันนะ ก็เป็นผู้ดูแลหอสมุดอัศวินแห่งฟาเวนอสผู้เอื่อยเฉื่อยได้รอบรู้และเธอได้รับการยอมรับว่าเป็นอัจฉริยะในรอบ 200 ปีแห่งสถาบันซูเมรุอะคาเดเมียนะ ข้อมูลตัวละครเชิงลึกก็คือผู้ดูแลห้องสมุดแห่งฟาเวนอส สตรีผู้สง่างามและรักในการอ่านหนังสือว่ากันว่าเธอคือแม่มดอัจฉริยะที่ 200 ปีจะโผล่มาสักครั้งที่สถาบันซูเมรุ ถึงแม้ว่าจะไม่ทราบถึงเหตุผลที่แน่นอนแต่หลังจากการเรียนที่สถาบันซูเมรุได้ 2 ปีนะครับ สุดท้ายแล้วเธอก็กลับมายังมอนสเตดนะครับ ในตอนนี้ลิซ่าทำงานให้กับกองอัศวินแห่งไฟเวนอสโดยหน้าที่ของเธอก็คือเป็นบรรณารักษ์นะ เป็นคนคอยดูแลหนังสืออ๋อเหมือนเป็นคนกุมความรู้ ใครเคยดูด็อกเตอร์สเตนก็น่าจะรู้นะ เกี่ยวกับบรรณารักษ์ในห้องสมุดผู้กุมความรู้ทุกอย่างนะอารมณ์ประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะตัวละครนี้ประวัติก็สั้นๆดีนะ โอเค โอเคครับ ทีนี้พออ่านประวัติลิซ่าเสร็จเราก็จะมาเก็บอันนี้กันนะ เก็บรายละเอียดก็คือไม่ใช่เก็บรายละเอียดเขาเรียกยังไง เหมือนมาเก็บบอร์ดนะครับ เหมือนจุด teleport แต่ละที่เดี๋ยวผมจะขอคัดเฉพาะตอนที่ขึ้นไปเก็บนะ จริงๆคือบรรยากาศมันก็ร่มรื่นดีแหละ แต่ว่า ถ้าเกิดโหลดนานก็คือมันจะกินพื้นที่ผมนะ คลิปอัดหน้าจอพวกนี้ <laughs> อันนี้ขอพูดตรงๆเลยก็แล้วกัน แนะนำให้โหลดมาเล่นนะ ผมว่าบรรยากาศสวยดีนะ สายฟรีก็เล่นได้นะ เหมือนผมไม่ได้เติมอะไร จริงๆถ้าเกิดคุณอยากจะเติมเพื่ออุดหนุนเป็นกำลังใจให้คนสร้างเกมหรือผู้พัฒนาเกมก็ได้
旅の収穫だ。
แต่ว่าคือผมเงินผมก็หมดไปแล้วนะ หมดไปกับ ROV เราพูดตรงๆเลย ช่วงนี้ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีด้วย โอเค วอร์ดนี้ก็อยู่ข้างบนเลยนะ เดี๋ยวก็โดดลงไปข้างล่างแล้ว ก็มีหลายที่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สูตรนี้กันแล้วกันกดปุ่มนำทางนะ มันจะได้ขึ้นเป็นเหมือน quest ให้เราวิ่งไปถึง ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ หน้าผาตรงนี้ก็สูงใช้ย่อยเลยนะครับ เหมือนจะอยู่เขตขอบสีแดงๆด้วยนะ โอ้ ขึ้นเตือนด้วยนะครับ Stormbearer Mountain เขตอันตรายนะ อันนี้น่าจะเป็นวอร์ดสุดท้ายแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมกางปีกลงไปแล้ว ฟืบ โทษทีนะครับที่บางทีบางฉากผมตัดเงียบๆไปก็คือผมเห็นเขาบอกว่าเกมนี้นี่ดนตรีประกอบมันจะดีนะ จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ยินหรอก อยากให้คนฟังไอ้คนดูได้ยินด้วย โอเค มาถึงจุด teleport สุดท้ายแล้ว นี่ก็มืดพอดีนะ ปลดล็อกจุด teleport เรียบร้อย โอเค ทีนี้ค่อยไปทำ quest ต่อไปเลย หลังจากนี้ไปเราก็จะสบายแล้วนะครับ จะสะดวกขึ้นแล้วเวลา warp ก็คือเหมือนเราจะ teleport ไปตรงไหนก็ได้นะ เหมือนผมจะไปทำ quest ต่อที่ไหนนะ quest ต่อไป อ๋อ อยู่ตรงนี้ ผมก็จะไปกด warp อยู่ตรงนี้นะ จุด teleport ตรงนี้ใกล้ๆเลย warp มาแล้ว ยืดขี้เกียจกัน <laughs> โอเค ก็คือมันสะดวกนะผมว่า ก็คือถ้าเกิดเราเดินนี่แต่ตรงนู้นมานี่คือ โอ้โห น่าจะแบบ กินเวลายาวๆเลย
きちんとしまっておこう。
มันคือ State of the Seven
供物を捧げて
มาดูกันว่าการบูชาของสมชายจะได้รับการประทานพรกลับมาไหม
神がどう答えるか見てみようぜ。
ไหนลองหน่อยสิ State of the Seven อย่างนั้นเหรอ ขอเพียงแค่ไม่เสียความดีงามของเธอไปโลกทั้งใบก็จะเปิดทางให้กับเธอ วิ่งโอ้โห โอ้โห กูเหนื่อยเพิ่มอีกแล้วใช่ไหมโหต้องไปแก้ไอ้จุดเทาๆอันนี้เพิ่มอีกสินะ โอเค อันนี้ก็เลเวล7แล้วนะครับ rank ผจญภัย ก็อีก3เลเวลนะ ถึงจะไปทำ quest อันนั้นต่อได้นะ quest ที่2มีถวายของสักการะด้วย มันคืออะไรเอ่ย ล็อกหมดเลยทุกอย่าง ไม่รู้ดิ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า